แจกยาครับบาน หลังจากที่แจกขนมอะไรเสร็จแล้ว
ถ้าแจกรวมเราจะไม่พอนะ ถ้าแจกรวมเราจะไม่พอ เอาทีละ
ผู้ใดเป็นไข้ นี่ทางนี้ค่ะแม่พึ่ง ทางนี้เจ็บหัว นี่เจ็บหัวเยอะ
ใจเย็น ใจเย็น
ใจเย็นลูก ใจเย็น เดี๋ยวค่อยไล่ไปทีละคน
ยาดีเจ็บแอวนี่ก็มีอยู่
เจ็บแอวนี่บ่มีแล้ว
บ่มีแล้ว
ยาปอไอปลอม
ยาดีหวัดดีไอ
รอบนี้เป็นรอบของผู้ใหญ่
เอาผู้เฒ่า ผู้เฒ่า เฒ่าส่ำใดเนาะ ผู้เฒ่านี่เนาะ เอาขิงไปให้ต้มน้ำดื่ม นี่ เอาขิงไปต้มน้ำดื่ม
บ่มีบ่ยาดีตา บ่มี บ่ลูกบ่
ผสมน้ำ
ยาดีตา
บ่
มี บ่มี
เป็นเม็ด
เอาเบิดนะ เอาอุด เอาอุด เอาอุด
เจ็บท้อง
ท้องนี่
มีใครเป็นไข้อีกไหมคะ ใครเป็นไข้ยกมือ
ไข้นี่ไข้หวัดอะไรเชิญไล่ชุดไล่เลย
มาเป มาเป
ใครเป็นไข้
ตกตี น่าปล่อยเหาะ น่าปล่อยปลอ
เจ็บหัว เจ็บหัว ฉีดไปแล้วมันทบจืดมันจืด
ได้
เจ็บเวียกหนักกว่าเนาะ เจ็บแอวเจ็บหัว เจ็บแอวเจ็บหัว หัวตี
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
เขาเคยมาเป็นหวัดเลย
ยายนี่ เอ้า
เจ็บท้อง เจ็บท้อง
นี่ นี่ นี่
เอาอีหลีเด้ บ่แม่นเจ็บเล่น คันเจ็บเล่นกินเลย มันสิบ่เป็นยา
เจ็บท้องแท้ มาไอเลือด ไอ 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 ไอเลือด ไอตลาด
แบบไหน เจ็บจังไหน เจ็บท้อง
เจ็บท้องอะไร
คุณหมอครับ มีบ่ครับ ยาดีออกเหล้านี่นะ ยาเซาเหล้ามีบ่
ยาเซาเหล้า
ให้กินเหล้านี่ เอาบ่
มียาเจ็บแอว
เอาบ่ คันกินแล้วก็จี๊ดเลยเด้ คันกินเหล้าแล้วตายเลย ออกได้บ่ ได้ ได้บ่
คันออกเป็นน้ำตอนนี้บ่ เป็นตอนนี้บ่
หยอกเด้อ หยอกเด้อ
อั นนี้เกลือแร่ เอาไปผสมน้ำใส่หลัง น้ำเอามาเป็นตัวอย่างนี่บ่
ครับ
ขวดนั่น แต่ว่าห้ามกินเลยเด้ ห้ามกิน จิบไปเรื่อย
ๆ อธิบายให้เขาเจ้าเข้าใจก่อน นี่เจ้าเขาเจ้าบ่เข้าใจ
คันกินเลยเนี่ยมันสิไหลออก
คือยาดีไอบ่
ແມ່ນລະ ແຕ່ວ່າຢ່າ
ນັ້ນມັນບໍ່ໃຫ້ເອົາໄລ່ ເອົາຈັບ
ປະມານນີ້ ມາຕາມນີ້
ຢາກແລະເລວ
ກິນໝົດແລ້ວ ເຈົ້າຈະກິນເທື່ອດຽວນີ້ ເຈົ້າກິນອຶກໆເທື່ອດຽວບໍ່ໄດ້ ມັນຊິຖອກທ້ອງລົງຄືເກົ່າ ເຈົ້າຕ້ອງຈິບໄປເລື້ອຍໆ ຈິບໄປເລື້ອຍໆ ນັບ 1 ເຖິງ 10 ຫຼືນັບ 1 ເຖິງ 20 ຈິບໄປເລື້ອຍໆ ຈະຈິບເທື່ອລະຫຼາຍ ຈິບເທື່ອລະໜ້ອຍ
ໂອ້ຍ ມັນເຈີເຢຍ ມັນເຈີເຢຍ
ເຂົ້າໃຈເນາະ. ເອົ້າ ໃຜເຈັບທ້ອງ ໃຜເຈັບທ້ອງແນ່ ກະເພາະເນາະ ຢາດີ ອັນນີ້ຢາທາດນ້ຳແດງຕາຊື່ດາວ ເປັນຢາແກ້ເຈັບທ້ອງ ຢາຂັບລົມ ແກ້ທ້ອງອືດທ້ອງເຟີ້ ເປັນຢາທາດນ້ຳແດງ. ວິທີກິນກໍຄືໃສ່ນີ້ສອງຝາ ຕອນນີ້ເລີຍ ກິນຕອນນີ້ເລີຍ ກ່ອນກໍໄດ້ ຫຼັງກໍໄດ້. ກິນແລ້ວເຈົ້າຕ້ອງຍ່າງໄປໄກໆໝູ່ເດ້ ເຈົ້າຊິຕົດລົງ. ໄປ ຜູ້ໃດເອກ ຜູ້ໃດເອກເຈັບທ້ອງມາ. ເຈົ້າເຈັບທ້ອງແບບໃດ ຕ້ອງຖາມກ່ອນ.
ບໍ່ ມັນຄືວ່າ ອາຍຸ ບຣອເລ ບຣອນອຸ່ນຊາ ໃຫ້ກະນະເກັບຄັກ ເກັບບຣອນອຸ່ນຊາ
ທ້ອງບິດນີ້ກິນອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນບໍ່ເຊົາ
ມັນບໍ່ເຖິງ
ມັນບໍ່ເຊົາ. ທ້ອງບິດເຈົ້າຖ່າຍທ້ອງບໍ່
ຕຸ້ຍ ຕຸ້ຍ ກະນີ້ ຕຸ້ຍ ຕຸ້ຍ
ຕຸ້ຍ ທ້ອງຖ່າຍບໍ່? ທ້ອງຖ່າຍກໍຊິໃຊ້ຢາຕົວນີ້ແທນ. ທ້ອງຖ່າຍແບບໃສລະ ແບບພໍ່ໃຫຍ່ເມື່ອກີ້ນີ້
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ນີ້ແບບດຽວກັນນີ້ ຄັນເຈົ້າຖ່າຍທ້ອງ ເຈົ້າຕ້ອງເອົາຕົວນີ້ປະສົມນ້ຳກິນນີ້ ແບບດຽວນີ້ ນີ້ ໃຫ້ນ້ຳພຽງນີ້ພໍ ນ້ຳໃສ່ຂວດ ແລ້ວເຈົ້າກໍເທຊອງນີ້ໃສ່ຊອງໜຶ່ງ. ບາດນີ້ວິທີກິນ ເຈົ້າຈະກິນເບິດລວດດຽວ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ເຈົ້າບິດທ້ອງ ທ້ອງເຈົ້າຊິໄຫຼອີກ. ເຈົ້າຈິບທີລະໜ້ອຍ ຈິບໄປທີລະໜ້ອຍ ຢ່າຈິບທີລະຫຼາຍເນາະ.
ວ່ານັ້ນຢາດີກະເພາະ.
ຮະ?
ຢາດີກະເພາະ.
ຢາກະເພາະ. ໂດຍ. ເຈົ້າເປັນກະເພາະບໍ່?
ໂດຍ.
ເຈົ້າເປັນຈັ່ງໃດອາການ?
ອັນນີ້ຄັນເວລາເຮົາກິນສົມມຸດໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ຫຍັງເນາະ ມັນແສບ.
ເຂົ້າໃຈການກິນເນາະ.
ເຈົ້າ
ວິທີກິນກໍຄືເປີດຝາ ກິນແຄ່ສອງຝານີ້ແຫຼະ ກ່ອນອາຫານຫຼືຫຼັງອາຫານກໍໄດ້.
ມື້ໜຶ່ງຈັກເທື່ອ?
ເຈົ້າກິນໄດ້ຕະຫຼອດ ບໍ່ເກີນ 6 ຊົ່ວໂມງຕໍ່ກັນ 6 ຊົ່ວໂມງ ກິນໃຫ້ໝົດນີ້ລະ ກິນໃຫ້ໝົດ. ກິນເລີຍຕອນນີ້ສອງຝາ.
ເຈັບກະເພາະໄອ້ຕົວເປາະໄປຢູ່ຕົວ
<laughs>
กระเพาะ แล้วก็ทั้งเป็นไอ เป็นหวัด เป็นพยาธิโชคยา
เรารายงานบ่แจ้ง อำนี้รออาทิตย์ที่
ยาแก้ไอ เราเสนอมันบ่เสียงเลยว่ะ
อันนี้ยาแก้ไอ วิธีกิน เจ้าจะกินเท่าไหร่ จะที่ยามเจ้าไอเจ้าจิบ
ยาไอปลอด
เท่าไหร่ นี่จะกินเท่าไหร่
เอาอะไรไป
อันนี้เหล้านี่นะ เป็นกระเพาะ
เจ็บหัว อันนี้กินได้นะ
เอาแท้เด้ครับ ต้องกระเพาะแท้
อันนี้ก็เหมือนยาแก้ปวด เหมือนกัน เจ็บหัวก็ปวดหัวนี่ใช่ไหม
ใช่
มันกินได้ นี่ก็พาราเหมือนกัน
กินทีละสองฝาเด้อ
เขาเจ็บหัว
ให้เขายัง
ให้แล้ว ว่าผู้ใดเจ็บหัว
นี่ได้ช่องนั่นแหละกับแม่เฒ่ากับเพิ่นเป็นกระเพาะด้นเลยเด้
นี่
เป็นกระเพาะ เจ็บแข้ว
ต้มน้ำเย็นเด้อ ต้มใส่น้ำ
ยาเจ็บแข้วก็มีแต่เอาค้อนตีเลยแหละ
น้ำจอกหนึ่ง น้ำเย็น น้ำเย็น เจ้าจอกหนึ่งแล้วเจ้าก็สีกนี้ สีกแล้วก็เทลง
อันนี้มันยาก
กินหลังก็ได้ ก่อนก็ได้ หลังก็ได้ ก่อนก็ได้
โอ้ย กินน้ำเกินเนี่ยมันเป็นคัน
อ๋อ แสดงว่าบ่แม่นไออันนั้น เจ้าเป็นกรดเกินในกระเพาะ
อ๋อ นั่นบ่
เจ้าเป็นกรดเกินในกระเพาะ อันนี้บ่หาย
มักไอตลอด นอนก็สองสามเทื่อก็บ่หลับ
บ่แม่นไออันนั้น อันนี้แสดงว่ามันกรดเกินในกระเพาะของเจ้า
ในนั้นบ่
แม่น
มีบ่ยา
เจ็บ อันนี้เจ็บปาก นี่บ่เจ็บปาก
ปากบ่มีครับ บ่มี บ่มี
เป็นขี้กาก เป็นขี้กาก ยาเป็นขี้กากนี่นะ
จ้ามืด จ้ามืดมาคือขี้เกียจเหรอ
บ่มี บ่มี
ยาเหรอ
ครับ ตอนนี้เฮาได้แจกขนม แจกมาม่า พวกยา พวกปลากระป๋อง แล้วก็พวกยานี่ ตอนนี้กำลังแจกยานะครับ ตอนนี้ยาเฮาเบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามต่อว่าเราจะไปไหนต่อนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เฮาเฮ็ดกิจกรรมหม่องนี้แล้ว แล้วเฮาก็สิไปกินข้าวกันที่ริมน้ำเซละนองแล้วกัน
อยากเอาไว้ให้ ว่าที่เป็นขนมนมเนยครับ สิ่งที่น้องได้กินนะครับ น้องก็เอากลับคืนมาฝากต้อนให้กับน้องนุ่งเพื่อนฝูงพ่อแม่อยู่ทางเมืองลาวคือกัน สิ่งใดที่น้องได้กินอยู่ฝั่งไทย น้องได้หอบเอามาฝั่งลาวนำคือกันนะครับ มื้อนี้ถือว่าเงินรางวัลที่พี่น้องมอบให้น้องธิดาลาวทุกบาททุกสตางค์ครับ หลังจากที่น้องได้มอบให้กับครอบครัว น้องก็แบ่งส่วนหนึ่งมาไว้เป็นเสบียงในการซื้อขนมนมเนยต่างๆ ครับ บ่ว่าจะเป็นยารักษาโรคนำนะครับ เอามาแบ่งปันให้กับน้องๆ ให้กับพี่ๆ ให้กับพ่อๆ แม่ๆ นะครับ มื้อนี้ถือว่าขอบคุณพี่น้องทาง FC เนาะ สู่ผู้สู่คน ขอบคุณหมดทุกหม่องทุกบ่อนครับ บ่ว่าสิเป็นในประเทศลาวเฮาเอง ประเทศไทยนะ วัดระฆังโฆสิตารามด้วยนะครับ พระครูปัญญา รอบหน้าพระครูออส พระครูประเชิญจะมาด้วย พระครูปัญญาที่มานำเนาะนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
ประกาศ